ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก กุมภาพันธ์ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยนะ ใบนี้ครับเด่นบน ร้อยสิบหน่วย เด่นบนร้อยสิบหน่วยแบบสามตัวนะแบบสามตัว ก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม สามแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ ก็แบ่งปันสามตัวนะแบ่งปันสามตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผม ใบนี้ความทรงจำ ดับหลักร้อย ดับหลักร้อย ก็แบ่งปัน ดับหกนะ แบ่งปันดับหกตัวเดียวเนาะท่านผู้ชม ดับตัวเดียวหกดับหกตัวเดียว อดีตที่แล้วดับห้าพัน อดีตที่แล้วแบ่งปันดับห้าพัน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับหก ต่อไปครับผมโคนบ้านตาด แนวทางเด่นบน สามห้าเก้า สามแปด สามศูนย์ สามสอง สามหก ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก นะท่านผู้ชมนะโคนบ้านตาด ต่อไปครับผมใบนี้ ครบ สิบหน่วย ครบสิบหน่วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อดีตที่ผ่านมาผ่านนะครบสองตัวครบสองตัว ต่อไปครับผมใบนี้ สิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่าง แบบสามตัวยาวๆนะ ก็แบ่งปัน สี่แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์นะ สี่แปดศูนย์ สี่ตัวนะแบ่งปันสี่ตัวนะ อดีตก็ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมในทันทีแล้วสองหกแปด ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง หลักร้อยหลักร้อยชนใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ สิบหน่วยล่าง แปดศูนย์สามเจ็ด แปดศูนย์สามเจ็ดนะแปดศูนย์สามเจ็ด สี่ตัว สี่ตัว สิบหน่วยล่าง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยชุมแพ คู่สองตัวนะ สองเก้าเจ็ดสองศูนย์หก เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเก้าศูนย์กับสี่ห้าหก จับคู่เก้าสี่เก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้า เก้าหกศูนย์หกนะ เก้าสี่เก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าเก้าหกศูนย์หกนะท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ย สิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่าง แบบเจ็ดตัว สองห้าเก้าสี่ศูนย์หกแปด สองห้าเก้าสี่ศูนย์หกแปด เจ็ดตัวนะ แบ่งปันเจ็ดตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ นู๋น้ำทิพ เบ่งปันทานสิบบน ห้าศูนย์สองห้าศูนย์สอง สามตัวแบ่งปันสามตัว ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลัง ใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม ใบนี้ครับร้อยบน เพชรกลางกรุง เบ่งปันสองตัวเดียว อดีตผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันสองเบ่งปันสองตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดาบเต็มสามตัวบน เบ่งปันดาบเต็มห้าเบ่งปันดาบเต็มห้านะ เบ่งปันดาบเต็มห้านะท่านผู้ชมนะ เบ่งปันดาบเต็มห้า ไปต่อครับผมนะใบนี้ ใบนี้ครับ ดาบเต็มสิบหน่วยบูนแบบสองตัว เบ่งปัน ดาบเต็มหนึ่งเต็มเจ็ด ดาบเต็มหนึ่งแล้วก็เต็มเจ็ดนะเต็มหนึ่งกับเต็มเจ็ดนะท่านผู้ชม หนึ่งกับเจ็ดนะ ดาบสองตัวสองแต้มนะดาบสองตัวสองแต้ม ไม่นี่ครับยืนหลักหน่วย หนึ่งสองสี่ห้า หนึ่งสองสี่ห้า สี่ตัวนะเบ่งปันสี่ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยสิบล่าง สิบล่าง ก็เบ่งปันอดีต ผ่านนะ แต่ท่านใหม่นี้ครับเบ่งปันเจ็ดตัวเดียว แนวทางที่แล้วเบ่งปันสี่ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันเจ็ด เบ่งปันเจ็ดตัวเดียวครับนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไปครับผมใบนี้ ประกอบวิ่งสองกับสาม ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง แปด สาม สาม สี่ ห้า สาม เจ็ด สอง ศูนย์ สอง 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 เจ็ด สอง แปด สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม สอง นะ ไปต่อครับผมใบนี้ เจ็ดเหมือนกัน เบ่งปันอยู่ทันดับล่าง เบ่งปันทันดับล่างนะ เบ่งปันดับห้าตัวเดียว เบ่งปันดับห้าตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ แนวทันดับล่าง ดับห้าตัวเดียวเจ็ดเหมือนกัน ถ้าว่าซูมท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจ กำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย และก็ยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่านก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดังเม็กไซ ดับล่าง ดับล่างนะเบ่งปันดับล่าง ดับตัวเดียวดับตัวเดียวสองดับตัวเดียวสองนะ ดับสองตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านเดี๋ยวทำไมนี้ก็เบ่งปันดับสอง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแนวทางบนล่างห้าห้า ห้าเก้า หกห้าหกเก้า ห้าห้าห้าเก้าหกห้าหกเก้านะ เบ่งปันสี่ชุดนะเบ่งปันสี่ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับบารมีสองเก้าสองเก้าอดีตที่แล้วสี่หนึ่งพันสี่ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันสองเก้าสองเก้านะท่านผู้ชมนะ เบ่งปันสองตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยชัยชุมแพ เบ่งปันตัวเดียวหกนะ อดีตผ่านในท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันห้าตัวเดียวเบ่งปันห้าตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ครับเด่นล่างนะเด่นล่าง กระเบงปานเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งอดีตผ่านนะ อดีตสรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปาน เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางจับคู่สองตัวล่าง หกแปดหกเก้า หกแปดหกเก้านะหกแปดหกเก้า สองคู่นะแบ่งปันสองคู่ ต่อไปครับผมใบนี้วิ่งล่างตัวเดียวแปด วิ่งล่างตัวเดียวแปดนะท่านผู้ชมนะ แนวทางที่แล้ววิ่งสี่ตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันวิ่งแปด วิ่งแปดตัวเดียวนะ ไปต่อครับผม ไปต่อเลยนะใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับดับเต็มล่างดับเต็มล่าง เบ่งปันดับเต็มหก เบ่งปันดับเต็มหกนะ อดีตที่แล้ว ดับเต็มสาม ในตอนใหม่นี้ก็เบ่งปันดับ ดับ ดับเต็มหก ดับเต็มหกนะ ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่เบ่งปัน ใบนี้ครับนิกกี้เด่นล่างศูนย์สามแปดสาม ศูนย์สามแปดสามท่านผู้ชม เบ่งปันสองคู่นะเบ่งปันสองคู่ ไปต่อครับไปต่อนะใบนี้เอ้ยร้อยสิบหน่อย หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้า หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสาม สี่ห้านะ เป็ดตัวนะแบ่งปันเป็ดตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้บารมีพ่อแม่วิ่งล่างสองตัวห้าเจ็ด ห้าเจ็ดอดีตก็ยาวยาว อดีตก็ยาวยาวนะ เบ่งปันห้าเบ่งปันเจ็ดนะเบ่งปันสองตัวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ความทรงจำเด่นบนล่างห้าตัวเดียว เบ่งปันบนล่างห้าตัวเดียวนะอดีตที่แล้วสี่ตัวเดียวผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันห้าตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยหลักร้อยนะท่านผู้ชมเนาะใบติกี้ผ่านนะ ผ่านหกนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับสองสาม เบ่งปันสองเบ่งปันสาม เบ่งปันสองตัวนะเบ่งปันสองตัว ต่อไปครับผมใบนี้ครับโทเมืองสิงห์ เบ่งปันแนวทางล่างหกตัวเดียว หกสองหกเก้าหกแปด หกสองหกเก้าหกแปดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ รวมชุดสามตัว สี่สามหก สี่สามเจ็ด สี่สามเก้า สี่สามหก สี่สามเจ็ด สี่สามเก้านะ ต่อไปครับผมใบนี้เน้นนะอดีตที่แล้วผ่าน หกสองเก้า เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับสองสี่เจ็ด หกสี่เจ็ด สองสี่เจ็ด หกสี่เจ็ด สาม เจ็ดเจ็ดสี่นะ สามเจ็ดเจ็ดสี่ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บารมีสิบล่างแบบสองตัวห้าหนึ่ง ห้ากับหนึ่งนะ หนึ่งกับห้า ห้ากับหนึ่ง อดีตที่แล้วอดีตที่แล้วแปดสอง แปดสอง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปาน ห้าหนึ่งนะเบ่งปานห้าหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่นล่าง หกสอง อดีตที่แล้วผ่าน หนึ่งสี่ผ่านสี่ แนวทางใหม่นี้ครับผมเก้าสอง เก้ากับสอง เก้าสองนะท่านผู้ชมนะเก้าสองเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเบ่งปันแนวทางบน เบ่งปันสี่ตัวเดียวเนาะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ Wut เบ่งปันแนวทางสี่ตัว สามสี่หก สามสี่หกนะ อดีตที่แล้วสามสี่หกเจ็ดเดี๋ยวทำไมนี่ก็เบ่งปันสามสี่หกเจ็ดนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยคู่เด่นล่าง อดีต ที่แล้วผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับสามแปด สามเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แปดสาม เก้าสาม ศูนย์แปด ศูนย์ เก้าศูนย์นะ คู่สองตัวล่าง ใบนี้ครับเบ่งปันแนวทันบนสามศูนย์สาม สามศูนย์สอง สามศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้านะแนวทันบนเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเบ่งปันแนวทาง สิบล่าง เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งอดีตที่แล้วศูนย์สองสามสี่ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ต่อไปครับใบนี้แนวทันเด่นเด่นล่าง อดีตผ่านแนวทันใหม่นี้ครับห้าหกเจ็ดนะอดีตที่แล้วสามสี่ห้า แนวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันห้าหกเจ็ดนะห้าหกเจ็ด ถ้าว่าชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและขอขอสวัสดีครับผม